ครับวันนี้พบกับ ช่องสุรเชษฐ์ ซาวด์ channel นะครับใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้เราพามาดูธุรกิจพันล้านนะครับ เอ่อเป็นแปลงนานะครับ เราชาวนาเนาะ
พันล้านเลยเหรอ
พันล้านครับโน่นพันล้านอยู่นู่นครับ
พันล้านนี่เป็นถั่วนะ
<laughs> ถั่วด้วยบวบด้วย วันนี้เรามาเที่ยวกลางนากันเฉยๆครับไม่มีอะไรมากมาย
Okay.
อาจจะให้มาดับรถอะไรเลยจุก ใช่ไหม
ติดติดน้ำไว้แล้วเขาก็ให้มา
เขาไม่สูบน้ำเขาเรียกสูบน้ำ
มาดับเครื่อง
ดับเครื่องจุก นานๆมาข้างนาก็ดีเหมือนกันเนาะ
อืม
น่านอน
สดชื่นดี
รถ
อากาศเย็นนะเนี่ยเนาะ
น่านอนไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อืม
ช่วงนี้ก็ว่างงานจริงเลยพ่อเอ้ยแม่เอ้ย ดูดูธรรมชาตินะครับทิวดูทิวทัศน์ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อในเพจ ของสุรเชษฐ์ซาวนะครับ ติดตามกันเยอะๆเนาะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็อัดคลิปกันนะจะได้เป็นการโฆษณาแถวบ้านแถวช่อง เขาได้รู้ว่ามีอะไรน่าดูมั้ง งานที่ท่านก็ไม่มี พอได้เหมือนกันเนี่ยเดินนะ
ไก่
พอแจกเลย รอดสะเดาอีกมั้ง
พักเถอะกินจนขี้เขียวหมดแล้ว เดินมาจากนู่นห้างนู่นนู่น
ครับ เฮ้ย
ไหลเข้ารู
โอ้เครื่องคูโบต้าเนี่ย เหมือนที่บ้านเลย
กี่ปีแล้วผมเป็นหลายสิบปีแล้วมั้ง
โอ้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าที่เครื่องที่บ้านกูเกิดมายี่สิบเจ็ดปีก็มีอยู่แล้ว ของเก่า อันนี้ฝั่งไว้กันขโมยใช่ไหม
ไหน
เนี่ย เนี่ยฝั่งกันขโมยมาใช่ไหม
บ้าไง
ไปเด็ดกิฟแล้ว
แค่นั้นแหละเดินมัน
เดินมาเพื่อสิ่งเนี้ย
เดินมันเหนื่อยๆ กลับได้